อ่ะนู่นนะคะ มุมกว้างสนามกีฬาไม่ใช่ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนเรา เด็กๆก็จะเรียนนู่นตรงนู้นก็เป็นของเล่นนะคะ เดี๋ยวลุงซูมให้ดูเนาะอยู่ไกลๆนู้น เช้านี้นะคะ ก็จะมาพาดูเด็กๆ เก็บขยะตรงนู้นเห็นไหมคะทุกคนได้ยินเสียงนกร้องไหมคะบรรยากาศโรงเรียนเราตอนเช้าๆพาเด็กๆเก็บขยะนะคะอ่ะนู่นนะคะ มุมกว้างสนามกีฬาไม่ใช่ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนเรา เด็กๆก็จะเรียนนู่นตรงนู้นก็เป็นของเล่นนะคะ เดี๋ยวลุงซูมให้ดูเนาะอยู่ไกลๆนู้นอู้อยู่ต้นนู้น นู่น อะไรล่ะฝึก ฝึกอ่าความเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียนนะคะ ก็จะเล่นตรงนู้นหูน่ารักไหมคะทุกคนนู่นค่ะ มองไปไกลๆเก่งมากเลย โอ้โหย นักเตะทีมชาติก็มา เก่งมากเลย โอ้โหย นักเตะทีมชาติก็มานะคะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าแห้งแล้งนิดนึงใบไม้ก็จะเยอะนะคะ อ่ะพี่เพชร ว้าววันนี้จะมาช่วยคุณทำขนมไหมครับ อ่ะนู่นนะคะ มุมกว้างสนามกีฬาไม่ใช่ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนเรา เด็กๆก็จะเรียนนู่นตรงนู้นก็เป็นของเล่นนะคะ เดี๋ยวลุงซูมให้ดูเนาะอยู่ไกลๆนู้น ต้นไหน มาจากต้นไหนเนาะ ต้นนู้นก็มีนก นะคะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าแห้งแล้งนิดนึงใบไม้ก็จะเยอะนะคะ อ่ะพี่เพชร ว้าววันนี้จะมาช่วยคุณทำขนมไหมครับ น้องนุบาลกำลังเล่นอยู่นะคะ นู่น เช้าเช้าก็ เด็กๆก็ได้ฝึก เปิดเขาเรียกอะไรอะเปิด เปิด เปิดสมองเปิดพลัง ตอนนี้กำลังเก็บขยะกันอยู่ ขอคนละยี่สิบชิ้นนะคะ เอามานับให้ดูด้วย อะไรล่ะฝึก ฝึกอ่าความเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียนนะคะ ก็จะเล่นตรงนู้นหูน่ารักไหมคะทุกคนนู่นค่ะ มองไปไกลๆเยอะค่ะอุ้ยดอกอะไรสวยจังเลยสีแดงแต่ในกล้องมองไม่เห็นนะคะทุกคน นู่นนะคะ ท้องฟ้าสดใสเอามาอีกแล้วนะของขยะของเรารถก็จะมาเก็บขยะตรงนู้นนะคะ นู่นเห็นไหมคะ รอบๆใบไม้ก็เริ่มร่วง ต้นไม้นะ คนละยี่สิบชิ้นต้องเข้า นั้นเป็นโรง โรงนะคะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าแห้งแล้งนิดนึงใบไม้ก็จะเยอะนะคะ อ่ะพี่เพชร ว้าววันนี้จะมาช่วยคุณทำขนมไหมครับ ต้นไหน มาจากต้นไหนเนาะ ต้นนู้นก็มีนก นู่นค่ะเด็กก็จะเล่นกันอยู่ตรงนู้นนะคะน้องอนุบาลก็จะรีแลกซ์ตอนเช้า เป็นการผ่อนคลายนะคะตอนเช้าๆเขาจะได้นะคะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าแห้งแล้งนิดนึงใบไม้ก็จะเยอะนะคะ อ่ะพี่เพชร ว้าววันนี้จะมาช่วยคุณทำขนมไหมครับ อ่ะนู่นนะคะมุมกว้างสนามกีฬาไม่ใช่ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนเรา เด็กๆก็จะเรียนนู่นตรงนู้นก็เป็นของเล่นนะคะเดี๋ยวลุงซูมให้ดูเนาะอยู่ไกลๆนู้นตรงขยะของเรารถก็จะมาเก็บขยะตรงนู้นนะคะ นู่นเห็นไหมคะ รอบๆใบไม้ก็เริ่มร่วง ต้นไม้ นู่นค่ะเด็กก็จะเล่นกันอยู่ตรงนู้นนะคะน้องอนุบาลก็จะรีแลกซ์ตอนเช้า เป็นการผ่อนคลายนะคะตอนเช้าๆเขาจะได้ใจนะคะเตรียมความพร้อมในการเรียนอันนี้ตอนเช้านะคะ ตอนเช้านี่เลยตกลงได้คนละยี่สิบชิ้นไหมอันนี้เป็นการนับขยะคนละยี่สิบชิ้น นู่นค่ะเด็กก็จะเล่นกันอยู่ตรงนู้นนะคะน้องอนุบาลก็จะรีแลกซ์ตอนเช้า เป็นการผ่อนคลายนะคะตอนเช้าๆเขาจะได้ขยะของเรารถก็จะมาเก็บขยะตรงนู้นนะคะ นู่นเห็นไหมคะ รอบๆใบไม้ก็เริ่มร่วง ต้นไม้เก่งมากเลยโอ้โห นักเตะทีมชาติก็มาก็ เด็กๆก็ได้ฝึก เปิดเรียกอะไรอะเปิด เปิด เปิดสมองเปิดพลังกีฬาของเรา คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อะไรฝึก ฝึกอ่าความเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียนนะคะก็จะเล่นตรงนู้นหูน่ารักไหมคะทุกคนนู่นค่ะ มองไปไกลก็ เด็กๆก็ได้ฝึก เปิดเรียกอะไรอะเปิด เปิด เปิดสมองเปิดพลัง เช้านี้นะคะก็จะมาพาดูเด็กๆเก็บขยะตรงนู้นเห็นไหมคะทุกคนได้ยินเสียงนกร้องไหมคะบรรยากาศเรียนเราตอนเช้าๆพาเด็กๆเก็บขยะนะคะอู้อยู่ต้นนู้น นู่น เช้านี้นะคะก็จะมาพาดูเด็กๆเก็บขยะตรงนู้นเห็นไหมคะทุกคนได้ยินเสียงนกร้องไหมคะบรรยากาศเรียนเราตอนเช้าๆพาเด็กๆเก็บขยะนะคะอู้อยู่ต้นนู้น นู่น นี่นะคะโรงเรียนเราจะมีต้นไม้เยอะเดี๋ยวคุณลุงให้ดูแบบว่าภาพ นี่ ยี่สิบชิ้นด้วย ตอนนี้กำลังเก็บขยะกันอยู่ ขอคนละยี่สิบชิ้นนะคะ เอามานับให้ดูด้วย ตอนนี้กำลังเก็บขยะกันอยู่ ขอคนละยี่สิบชิ้นนะคะ เอามานับให้ดูด้วย กีฬาของเรา คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เยอะค่ะอุ้ยดอกอะไรสวยจังเลยสีแดงแต่ในกล้องมองไม่เห็นนะคะทุกคน นู่นนะคะ ท้องฟ้าสดใสเอามาอีกแล้วนะ นี่นะคะโรงเรียนเราจะมีต้นไม้เยอะเดี๋ยวคุณลุงให้ดูแบบว่าภาพ นี่ ยี่สิบชิ้นด้วย ต้นไหน มาจากต้นไหนเนาะ ต้นนู้นก็มีนก ใจนะคะเตรียมความพร้อมในการเรียนอันนี้ตอนเช้านะคะ ตอนเช้านี่เลยตกลงได้คนละยี่สิบชิ้นไหมอันนี้เป็นการนับขยะคนละยี่สิบชิ้น ตอนนี้กำลังเก็บขยะกันอยู่ ขอคนละยี่สิบชิ้นนะคะ เอามานับให้ดูด้วย กีฬาของเรา คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เก่งมากเลยโอ้ย นักเตะทีมชาติก็มา ต้นไหน มาจากต้นไหนเนาะ ต้นนู้นก็มีนก นี่นะคะโรงเรียนเราจะมีต้นไม้เยอะเดี๋ยวคุณลุงให้ดูแบบว่าภาพ นี่ ยี่สิบชิ้นด้วยนี่นะคะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าแห้งแล้งนิดนึงใบไม้ก็จะเยอะนะคะ อ่ะพี่เพชร ว้าววันนี้จะมาช่วยครูทำขนมไหมครับ กีฬาของเรา คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คนละยี่สิบชิ้นต้องเข้า นั้นเป็นลง ลง เยอะค่ะอุ้ยดอกอะไรสวยจังเลยสีแดงแต่ในกล้องมองไม่เห็นนะคะทุกคน นู่นนะคะ ท้องฟ้าสดใสเอามาอีกแล้วนะน้องนุบาลกำลังเล่นอยู่นะคะ นู่น เช้าเช้า ต้นไหน มาจากต้นไหนเนาะ ต้นนู้นก็มีนก อะไรฝึก ฝึกอ่าความเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียนนะคะก็จะเล่นตรงนู้นหูน่ารักไหมคะทุกคนนู่นค่ะ มองไปไกลๆตอนนี้กำลังเก็บขยะกันอยู่ ขอคนละยี่สิบชิ้นนะคะ เอามานับให้ดูด้วย คนละยี่สิบชิ้นต้องเข้า นั้นเป็นโรง โรง อู้อยู่ต้นนู้น นู่น เก่งมากเลยโอ้ย นักเตะทีมชาติก็มา นู่นนะคะมุมกว้างสนามกีฬาไม่ใช่ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนเรา เด็กๆก็จะเรียนนู่นตรงนู้นก็เป็นของเล่นนะคะเดี๋ยวลุงซูมให้ดูเนาะอยู่ไกลๆนู้นเก่งมากเลยโอ้ย นักเตะทีมชาติก็มาก็ เด็กๆก็ได้ฝึก เปิดเขาเรียกอะไรอะเปิด เปิด เปิดสมองเปิดพลังใจนะคะเตรียมความพร้อมในการเรียนอันนี้ตอนเช้านะคะ ตอนเช้านี่เลยตกลงได้คนละยี่สิบชิ้นไหมอันนี้เป็นการนับขยะคนละยี่สิบชิ้นกีฬาของเรา คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ